ครับผมสำหรับการทำ draft นะครับชิ้นงานโดยที่เราจะทำการ split นะครับเฉพาะบางส่วนนะครับ จะมีวิธีการดังนี้ครับผม โอเค อันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยผมจะสร้าง ตัว Datum นะครับ ก็คือตัวระนาบ plane นะครับขึ้นมาที่บริเวณส่วนนี้นะครับ เพื่อที่จะ split ชิ้นงานก่อน นะครับ ผมก็คลิกระนาบที่ต้องการนะครับ ใช้คำสั่งตัว plane สมมติว่าผมจะดึงมาประมาณสักหนึ่ง หนึ่งหน่วยนะครับของชิ้นงานตัวนี้นะครับ ปึ๊บอ่าโอเคนะครับผมขยับมาหนึ่งมิลนะครับทีนี้ step ถัดไปนะครับ ผมก็จะทำการเลือกผิวชิ้นงานนะครับ ที่จะใช้ทำ draft นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สี่ผิวนะครับบริเวณนี้ นะครับ จากนั้นผมก็คลิกเลือกคำสั่ง draft ครับ โอเคนะครับ ในหน้าต่างของตัว draft นะครับบริเวณนี้นะครับ คอนโซลตรงนี้ให้เราคลิกเลือกตัว draft นะครับ จากนั้นก็คลิกเลือกตัวระนาบตัว plane นะครับ ที่เราได้สร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ นะครับ เบื้องต้นเนี่ยชิ้นงานจะทำการ draft นะครับ โดยที่ ใช้ direction นะครับในการ draft เนี่ย ผ่านตัว plane นี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ชิ้นงานจะถูก draft ทั้งชิ้นเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ option เพิ่มเติมนะครับ ให้ไปคลิกที่แท็บของตัว split นะครับ ตรง split option นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น split by drafting นะครับ คลิกเลือกปุ๊บ นะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยชิ้นงานเราก็จะ draft นะครับ แยกกันระหว่างสองส่วน นะครับ ได้โดยที่ใช้ตัว plane นะครับ ตัวนี้เป็นจุดอ้างอิงในการทำ draft นะครับ ในส่วนของ side option ครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับหลายรูปแบบเอาเฉพาะ ด้านเดียวนะครับ ด้านบนด้านล่าง หรือว่าจะ split ไปพร้อมกันนะครับ ทั้งสองฝั่งก็ได้ นะครับ ตรงนี้ผมจะใช้เป็น first side only นะครับปึ๊บ ก็ทำการ draft เฉพาะผิวด้านบนได้นะครับ ห้าองศา ปึ๊บ เรียบร้อยก็กดปุ่มโอเค นะครับทำการซ่อนตัว plane ตัวนี้ไว้นะปึ๊บ เท่านี้เราก็จะได้ draft นะครับ โดยการ split นะครับ เฉพาะส่วนที่ต้องการแล้วครับผม